หมู่สาม
เดี๋ยว ผมจะบ่ได้เป็นสตาฟนำ <laughs>
ถึงสามออกครับเจ็ดเท่าครับ ถึงเข้ามาครับธนาคารของเก้าของกระชุกวันนี้ก็
อ๋อต้องดูแลด้วยเหรอ
จะรู้
มีพยาบาลด้วยเหรอ
ทางการกีฬาครับว่าหมู่ใดจะเป็นแชมป์ร้องใส่ขวา
สตาฟนี่เป็นเป็นพยาบาลด้วยนะ
เรียบเรียบร้อย สามประตูต่อสี่ครับเอาละครับไล่ขึ้นมาแล้วครับตอนนี้ครับต้องการเพียงแค่ถึงและประตูตรงเดียวเพื่อตีเสมอทางด้านของหมู่แล้วก็หมู่เก้าครับน้องเจมส์ เอาละเบยเอาละวาครับน้องเจมส์ครับตอนนี้ต้องการหนึ่งประตูครับเพื่อตีเสมอ
ตอนนี้แสงมีถ่ายได้ ถ้าแสงหมดแล้วอดกัน
มาดูว่าทางด้านของทีมงานหมู่สามบ้านกรุงจะยอมหรือว่าจะหนีออกไปอีกลูกเอาละเว้ยเอาละวาสกอร์แบบนี้แล้วบอกว่าเวลามันพอมีเอาละก็ขึ้นเข้ามาทางด้านของหมู่สามบ้านบ้านกรุงครับขึ้นเข้ามาตรงกลางผู้เล่นหมายเลขเก้าครับจ่ายมาทางด้านขวาขึ้นของสองตีบอลย้อนกลับมาทางด้านของสุขุมสุขยาสุขยาแทงบอลออกมาตรงกลางให้มาถึงทางด้านของผู้เล่นนี่ครับผู้เล่นหมายเลขเจ็ดไอ้ดงแสนซ้ายแขนเดียวให้ออกมาลูกนี้ขวาเลือกจาก
ได้หรือเปล่าเนาะ สตาฟเราก็นั่ง
ผู้รักษาประตูใส่เสื้อตาปุ๋ยมาบินมันบินเหมือนปุ๋ย
หาเก้าอี้มาขายนี่ขายได้นะอย่างนี้เนาะ
อ่า เอาละเว้ยแทงบอลออกมาทางขวาลูกนี้ยังสุดยาแล้วตีบอลย้อนกลับมามาย้อนทิ้งขวางขอบแดนแล้วก็ติดผู้เล่นทางทีมงานแล้วก็บูแล้วก็บูสามเอาละครับบอลกุมตีบอลย้อนกลับมาตรงกลางจ่ายมาลูกนี้พักโชกชาแล้วก็จ่าย
ข้าง ขนาดเตี้ยขนาด
อ่า ยังอยู่ด้านข้างครับกระชากลากเข้ามาผู้เล่นหมายเลขเก้าครับจ่ายมาผู้เล่นหมายเลขเจ็ดลูกนี้ก็หลุดออกหลังไอ้ แล้วเราก็จะได้ลูกคอนเนอร์เข้ามาทางด้านของผู้เล่นกับปูแล้วก็บูสามผู้เล่นหมายเลขเจ็ดมาเลยก็บ้านกรุงครับโยกเข้ามาลูกนี้ พักโชกแล้วก็อยู่ที่ด้านขวาครับจ่ายที่บอลชุนยาจ่ายมาลูกนี้ยังไงตีบอลย้อนกลับมาซ้ายไม่มีซ้ายไม่ใส่แล้วใส่ขวาเรียบเฮ้ย ไอ้ไอ้ขาดไอ้ขาดบังคับไอ้ โอ้ โอ้วันนี้ผู้รักษาประตูใส่เสื้อปุ๋ยมาบินไม่บินเลยว่ะ
ตาไปหาเก้าอี้ได้หรือเปล่าเนาะ
วันนั้นบินยับเดียวเลย
เมื่อวานนี้ผมนั่งอยู่มุมนู้น
วันนั้นบินเยอะไปหน่อย โอ้วันนี้บินไม่ออกแล้วครับตอนนี้สกอร์ตามแล้วครับตอนนี้สามสี่เอาแล้วครับเวลาพอมีไม่ต้องห่วงครับเวลาเวลามีเยอะนะครับเปิดไฟแล้วก็เปิดไฟให้ท่านเล่นถ้ามองเห็นท่านก็เตะกันไปเตะแข้ง
ต่อไปต้องซื้อแบบนี้จริงๆเลยมา
นี่ผมซื้อมายี่สิบบาท
เตะขาให้หักไปเลยแล้วก็ตรงนี้ก็หลุดออกหลังไป
ซื้อมานานละ
เอาแบบนี้
แบบนี้เท่าไหร่นะ
เอาแล้วครับขึ้นจากประตูออกมาครับเป็นของหมู่สามบ้าน
ใน TikTok
อะไร
กรุง
ใครเป็น TikTok ใหม่ๆมันขายแค่สิบบาทเอง
ร้อยกว่าบาทแต่มันได้หลายอันสามอันอย่างเงี้ย
เออ
เอาเลยครับให้ออกมาทางขวาครับที่หมู่สามบ้านกรุง
TikTok ผมเข้าเป็นสมาชิกใหม่ๆมันจัดโปรผมซื้อมาสิบบาทเอง
ตอนนี้ครับสกอร์นำอยู่หนึ่งตกครับต้องการอีกสักหนึ่งตกเพื่อหนีห่างครับตอนนี้นำอยู่สี่ด้วยความได้เปรียบลั่น
ก่อนนี้ ก็ซื้อได้ครั้งเดียวยอดเดียวไง
ไอ้เเหลี่ยมลั่นวาจาผิดพลาดแล้วแทงบอลออกมาก็ผู้เล่นหมายเลขเจ็ด
เพิ่งเข้าเพิ่งเข้าเป็นสมาชิก TikTok
ได้ครั้งแรก
ครับ ดึงถึงบางไสโยกที่ที่ที่เรียกแล้วก็ยัง
ครั้งแรกใช่ จัดโปร จีนแม่งขยันเนาะจีนแม่งฉลาดขายของแม่งแบบ
เอาเลยไปพุทธศาประตูตามมาบิดบิดแล้วลูกมา
แม่งทำของถูกขาย
ตอนนี้เทมูมาตีอีกอย่าว่าจะ TikTok
เลยแล้วก็พับ เอ้
เทเทมูมันมันใช้ธุรกิจ
เลย
อ่าลูกพี่บอกสั่งบอกบอกแม่งเลย
อย่างนี้พี่ มันไปคุยกับบริษัทเลย
โอ้
อ่า
เอาเลยแทงบอลออกมาทางขวาลูกนี้ครับจ่ายย้อนออกมาตรงกลางครับเอาแล้วครับโต้กลับมาเลยผู้เล่นหมู่สามพลังบ้านตูครับจ่ายออกมาทางขวาชิกหนึ่งสองวันทูทีโฟไฟซิกเซเว่นแล้วตีบอลย้อนกลับมาทางของทีมถึงยากกระชากลากเข้ามาแทงบอลออกมาลูกนี้ยกออกมาลูก
ใช้ระบบเอไอเนาะ ว่าเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมสำรวจตลาดมาให้ คุณทำคุณทำมาให้ผมเลย ทำมาจำนวนเยอะๆเลยขายได้แม่งขายได้ถูกไง
มีต้นต้นน้ำกับปลายน้ำคุยกัน
นี้แล้วก็ ไม่มีใครครับลูกกระชากมาลูกนี้
เออ
จบ
ทุ่มเข้ามาทางของผู้เล่นหมู่เก้า
กลางน้ำไม่มี
มันมันมันสำรวจมันก็สำรวจมาว่า
โอ้นี่ พี่บุญญาแกเล่นเก่งอายุแกประมาณสามสิบต้น
เอไอเนาะ มันก็ดูว่ายอดนี้เขาอยากได้อะไรกันในช่วงนี้
แกวิ่งเหลือจะเชื่อ
มันก็สั่งบริษัทผลิตเลยยัง
โอ้โห
อ่า
ไงก็ขายได้
นี่ นะครับคนเจอแกสมัยหนุ่มๆบอกว่าโอ้ยทำไมแกวิ่งเร็วจัง
บริษัทมันก็ผลิตโดยไม่ต้องแบบ ไม่ต้องไปรอเอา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 ของค้างสต็อกไว้อย่างเงี้ย
จะซื้อหนังสือเหมือนกัน
แต่ตอนนี้แกไม่วิ่งแล้วแล้วจ่ายออกมาเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ถ้าถึงพันเล่มเมื่อไหร่มันพิมพ์เมื่อนั้น ถ้าไม่ถึงพันเล่มคือไม่พิมพ์
เออใช่ แม่งดีตรงนี้แหละมัน
อ่า
มันดีตรงว่ายังไงก็ขายได้
อ่า
แล้วก็ทรัพยากรที่เราจะเอามาทำ
ต้องสั่งจองเท่านั้นนะต้องสั่งจองเท่านั้น
ใช่ ทรัพยากรที่จะเอามาทำอ่ะมันก็รู้ปริมาณแล้วมัน
เอาเลย
ใช่
สี่ประตูต่อสี่เลย
ไม่ต้องไป ตัดมาเผื่อไว้อะไรไว้ใช่ไหมต้องมีกระดาษเนี่ยต้องมาเผื่อไว้
เอาละเว้ย นี่แหละ
ไม่ต้อง
ไม่ต้อง
ครับลูกกลมๆ
สต็อก
เออไม่ต้อง
ที่หลบอยู่ข้าง
ถ้าสต็
สต็อก
ในขนาดสี่คนยังอยู่ในลงได้เลย
อกก็มันจะมีโกดังอีกลำบาก
ใช่ใช่
เอาละเว้ยเอาละวะตอนนี้
พอพอมันได้สั่งจองปุ๊บมันได้ของปุ๊บมา
กลับมาสะพันเกอเสมอกันที่สี่ประตูต่อสี่
ปุ๊บ ผ่านยอดปุ๊บ
ขอบคุณมากครับสตาฟโอ้สตาฟคุณสวย
ของขึ้นเลย
ร่ำรวยผัวรอ
เอาแล้วครับ
อะไรที่เรามาจากไหน
เอาไปให้สตาฟเขาไง เราก็แอบแอบเป็นสตาฟด้วย
เอาแล้วครับลูกนี้ยังไงโอ้โหลูกนี้แล้วคุณสินให้เป็นลูกฟ้า มาจากด้านหลัง
โอ้ขอเวลานอกนานเลย
โอ้โหเล่นไปเล่นมาครับเอา อยู่ไม่ถึงนะครับหมู่สามมันดุงนะโอ้โห
กล่องล็อก
ไม่ต้องห่วงครับครึ่งเวลาหลังเหลือเวลาอีกสิบห้านาที เล่นกันไปครับ ให้ออกมาลูกนี้ผู้ตัดสินว่าเล่นที่บอลให้ออกมา
อันนี้พี่อ่านวิดีโอหรือพี่ถ่ายทอดสดเลย
ตรงกลางติดผู้เล่นเอาละครับหมู่เก้าไอ้ดึงแขนซ้ายแขนเดียวแม่ของจริงเว้ย
ถ่ายวิดีโอ ถ่ายทอดสดมันต้องเอาขากล้องอีกอันหนึ่ง
ให้ออกมาเลยด้านขวาจ่ายย้อนกลับมาแล้วก็ย้อนหลังเบรกกับย้อนล่างทีหนึ่งตีบอลออกมาตรงกลางทางมาทางด้านซ้ายตีกับผู้เล่นหมู่เลยหมู่เก้าน้องจะเข้วางบอลออกมาทางด้านขวากับจันที
มันจะเลื่อนดาวลงไป เพราะว่ามันจะเอียงไปสองเครื่องเลย ถ้าถ่ายทอดสดไม่ได้ เนี่ยถ่ายทอดสดสองเครื่องเลยได้ต้องเอาขากล้องอีกอันหนึ่ง
ตีกับจอทีผู้เล่นคนที่สองออกมาตรงกลางลูกนี้แทงบอลออกมาทางด้านซ้ายไว้ทางด้านของหมู่เลยกับหมู่เก้าน้องจะเข้แทงบอลออกมาเฮ้ไอ้หนุ่มยังไงดูดึงถึงบอลซ้ายนี้ก็ออกทางหลังไป
ถ่ายถ่ายทอดสดมันจะได้แต่มันมี ข้อเสียเยอะ หนึ่ง
โอ้โห
มัน ไม่ชัด
นี่ลูกคอนเนอร์ครับทางด้านของหมู่เก้านักบอลของตะเข้
อ๋อภาพมันกระตุก
จ้ะไม่ชัด
ถ้าอินเทอร์เน็ตไม่แรง
จ้ะ
วิดีโอพี่ทวีปพี่ตัดต่ออีกทีอ่ะ
อ่า
พี่ติดต่อตัดต่อลง YouTube หรือ TikTok
เอาเลยครับลูกนี้ยังได้อยู่ให้ออกมา
ลงทั้งหมดแหละ TikTok ก็ลง YouTube ก็ลง
ลูกนี้ก็ย้อนมาตรงกลางครับเอาเลยครับทุ่มมาติดไว้ลูกนี้ติดเพื่อ ยืนน้อยย้อนกลับมาครับตั้งกันใหม่หมู่เก้าน้องตะเข้ให้ออกมาทางด้านขวาเก็บบอลได้ครับนี่จะบอกว่าแรงหนุ่มแรงสดด้วยน้องตะเข้แต่แรงเก๋าอยู่ที่ชุดสีส้มด้วยให้ออกมาทางด้านซ้ายนี้ตัวสกัดทิ้งออกข้างไป
คือตอนนี้มี ผมมี YouTube ห้าช่อง มี TikTok สองช่อง มี Facebook สามช่อง แล้วก็มี Instagram อีกสองช่อง เล่นให้หมดไง
เจ้าพ่อโซเชียลเลย
เอาละครับเป็นทุ่มมาทางด้านของผู้เล่นหมู่แล้วก็หมู่เก้า
เล่นให้หมดไง คือเรามีข้อมูลแล้วไง
ส่วนคู่ต่อไปครับคู่ที่สองในรอบรองชนะเลิศครับนักกีฬาทั้งสองทีมมาแล้วครับนวดน้ำมันพันมือให้เรียบร้อย
เราก็ลงได้ ถ้าคนไม่ชอบสะสมข้อมูลก็ไม่ต้องเล่นหรอก พอเรามีข้อมูลแล้ว
พร้อมขึ้นในคู่ต่อไปผู้ตัดสินเราพร้อมอยู่แล้วครับแทงบอลออกมา
แต่ถ้าเราลงวอลเลย์บอลนี่เรามีช่องเดียวเราจะไปลงไงเราถ่ายไปเยอะแยะใช่ไหม
ตั้งกันใหม่แทงมาด้านขวาตรงนี้ให้ออกมาที่สุภกระชุมสุภกระชุมได้สุภกระจายบอลออกมาลูกนี้จ่ายแบบส่งเดชแค่ถามอายุว่าจ่ายให้ใครแต่เงินมันอยู่นั้นแล้วก็จ่ายมาตรงนี้แล้วก็พัก
เขาก็ลงมันห้าช่องเลย ช่องละ ช่องละไอไอเนี่ย ช่องละ
เอาละเว้ยออกมาทางซ้ายแล้วก็ดูบอลลงขนาดนี้เดี๋ยวนี้จะขนาดไหนเอาละเว้ยเอาละวะเรื่องนี้ยังไงหลุดไปหลุดมา
ช่องละเกมเนี่ยใช่ไหม อ่าห้าช่องก็ห้าเกม
กระชากมาประกันโต้กันมาระบุระบุสามนี้สกัดทิ้งแล้วก็ว้า ผู้ตัดสินย้อนกลับมาให้เป็นลูกฟาวล์
เรียกแตนมาเลย เรียกแตนมาเอากล้องแล้ว มีโทรศัพท์ไหมเรียก
เอาละครับเล่นออกมาครับทางของหมูสามครับ
บอกให้เอากล้องมาให้
กล้องอะไร
บ้านกุก
นี่กล้องนี้ไง
ให้ออกมาทางด้านซ้าย
จะได้
เอาให้แก
เออ
ให้กระชากหลากเข้ามาลูกนี้มาติดบล็อกครับกัปตันทีม
ได้แล้วพี่ ครับ
เดี๋ยวแสงหมด
ออกมาลูกนี้เหลืออยู่เพื่อนหมายเลขเก้าให้ออกมา
เดี๋ยวค่อยเรียกพี่
ทางขวา
มันมันอยู่ไหน
นั่นไง
จ่ายออกมาเล่นหมายเลขเจ็ดครับดึงมาทางในหยอดใส่ซ้ายลูกนี้แล้วก็
กวักมือมาเลย ฮะ
เดี๋ยวไม่มองเรา
เออไอ้ก็ต้องใจเย็นนะพี่ ให้ออกมาเพื่อหมายเลขสองครับตรงกลาง
โทรศัพท์เรียก
เดี๋ยวสุวรรณในเรื่องของเข้าทาง ถึงยากลูกนี้ออกข้างไปก่อน
เราเราไม่ต้องไปถ่ายเองไง
ไปดูมาครับหมู่เก้า
ถ่ายให้เรา
อ๋อ
เห็นก็บอกว่าพี่ไม่เอากล้องมาเลยบอกว่า
หมดนะหมู่เก้าออกไว้ก่อน
แสงไม่มี
ตอนนี้
หรือเปล่าเนาะ
สกอร์สี่สี่ครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับลูกกลมๆนี่ลงอยู่ข้างในเอาเลยแทงบอลมาทางขวาตรงนี้กับทางของผู้เล่นทีมงาน
ถ้า ห้าดาวเป็น
จ่ายจ่ายตัดออกมาลูกนี้แล้วก็หลุดมาถึงทางของหมู่เก้าเอาละครับหมู่เก้ามาของเจเคเก็บบอลได้ครับนี่ครับหมู่เก้าแล้วก็จ่ายไซส์ก๋อยออกไปทางด้านซ้ายลูกนี้ยังไงอะไรที่เป็นส่งสัญญาณเฮ้ยเพื่อนเปลี่ยนตัวเลยเว้ยไม่ไหวแล้วเว้ยนี่เราก็บอกข้ามไปก่อน
ไม่ คู่แรกคู่แรก
ให้ออกมาทางขวาครับอยู่ที่ของเชิงว่านี่ครับกระชากลากมาในวัยสามสิบต้นๆย้อนมาลูกนี้พักเชิงชายังอยู่ไม่ยิงยิงตอนไหนล่ะยิงตอนเข้ามาสกัดแล้วยิงไม่เอาเลยมาดูบอลลงมานี่เก็บบอลได้เอาละเว้ยเอาละวะต้องเข้าไปในหมู่สามบ้านดุงจ่ายออกมาทางขวาเป็นชุมนุมชุมหน้าชุมนุมแย่มาแถวสองลูกนี้ยังไงลองใจขวาเลือกยัง
ผมไม่ต้องไปเดินไปไง
เบอร์เจ็ดอ่ะเบอร์หนึ่งอ่ะ
เอาละเว้ยโต้กันมากับทางทีมเอายาลูกนี้ติดทางของผู้เล่นหมู่สามบ้านดุงเอาละเว้ยตอนนี้น้องตะเข้ทำไปดื้อๆเว้ยน้องตะเข้เว้ยน้องตะเข้แหวกแหกสองจากที่แล้วจอกใช้ต้นตีนมาลูกนี้ยังไงถึงผู้เล่นแล้วลองใจขวาเลือกเฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวพอหมดหมดเวลาเนี่ยเพราะว่า ฟ้ามัน ฟ้าตก เปียกทั้งนั้น
โอ้โหผู้ตัดสินครับบอลเสียชีวิตขออนุญาตเปลี่ยนตัวครับหมู่เก้า เอาเบอร์สองออกครับผู้เล่นหมายเลขหกเข้า
ต้องเข้าไปถ่ายใกล้ๆ
คุณแม่ก็สั่งอันนั้นไปเนี่ย
เบอร์สองออกแล้วนะโอเค
ใครในไลน์อ่ะ ใครที่ไม่ได้มาตั้งแต่วันแรกถึงวันสุดท้าย ให้ทำ บันทึกชี้แจงด้วย
มีบอลที่ สนามครับ
อ่านในไลน์ดิ
อ่ะแล้วถ้าสมมติเราขาดแค่วันเดียวล่ะ
ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าวันแรกถึงวันสุดท้ายเขาเขียนแบบนั้น
มีด้วยเหรอคนขาดวันแรกถึงวันสุดท้าย
ไม่น่ามีนะ
อ่าสวัสดี มาเลยเนี่ยเอากล้องมาให้แล้ว
โอ้พี่พี่ก็อยู่มองข้างหลังเลยโอ้จะหายใจไม่ทัน
เดี๋ยวแสงหมด มาเลยมาเลยเนี่ยเห็นไหมเห็นพ่อใหญ่ไหม อยู่ไออยู่สนามวอลเลย์บอลเนี่ย
เราเราจะพูดเออ ตอนนี้ไอ้แพทย์สนามแม่งหัวหมุนแล้วกูไม่รู้จะไปทางไหน ไอ้นี่ก็เรียกไอ้นั่นก็เรียกจะเจ็บพร้อมกันสามคนอีก
เวลาผมไป ถ้าผมไปน้องหอยผมเอากล้องไปเลยสามสี่ตัวแล้วให้แจกเด็กคนละตัว
ผู้รักษาประตูปุ๋ยตามาบิน
อ้าวเจ๋งเลยเนี่ย
เจ็บเฉย
เจ๋งเลย พ่อใหญ่ตั้งไว้เรียบร้อยแล้วไม่เป็นยังไง
ไอ้ผู้รักษาประตู หมู่เก้าแม่งใช้มือเซฟเพื่อเจ็บที่เข่าไอ้บ้าเลยจะเชื่อ
ไม่รู้ว่าเป็นไร
เอ้ย
รูปก็เดี๋ยวไปขึ้นไปเอา
โอ้โห เซฟด้วยมือแต่เจ็บที่เข่า
อ่าอันนี้ถ่ายได้เลยเดี๋ยวเพราะว่าพ่อใหญ่ตั้งกีฬาเรียบร้อยแล้วหนูต้องเข้าไปถ่ายใกล้ๆเลยที่จะชัด เนี่ยกดกดกดตรงเนี้ย อ่ากดตรงนี้แล้วถ่ายถ่ายเนี่ยถ้าเราซูมเนี่ย
ตรงนู้นแม่งตกเว้ยแต่ตรงนี้ไม่ตกโชคดีที่หาย
ถ้าซูม มันจะไม่ชัดเนี่ยเรากดนะเวลากดนะเรากดไปเลย
เราจะทุ่มเข้ามา ตรงนี้ก็ดึงออกไป
อ่าแปดภาพสิบภาพ
ทุ่มเข้ามาครับทางของหมู่สามบ้านดุง
เรื่องเอาตัวน่ะ ไม่งั้นมันจะได้ยังไงเขาตากล้องเขาก็ถ่ายกันอย่างนี้ทั้งนั้นแหละ
ให้ออกมาลูกนี้ครับ ตบแต่งเข้ามาทางในขวาดูแล้วลองใจขวาเลือก
ไม่เขาถ่ายเขาถ่ายไปเรื่อยเลยนะแล้วเขาไปเลือกเอารูปที่สวยที่สุด
เออ
เฮ้ยพูดกับใครนะไม่เคยเห็นลุงโทนี่กับลุงดู
เวลา เขายิงนี่คุณจะไปรู้ได้ไงว่าเขาจะยิงใช่ไหม
ใช่เขาจะถ่ายต่อกันเลยตัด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 เลยอ่ะ
ใช่
ใครเหลือจะเชื่อลุงโทนี่กับลุงดูยังเล่นคู่กับใคร
ถ้ากดทีเดียวก็ได้รูปเดียวไงแต่ถ้ากดแช่ก็ได้สิบสิบภาพ หนูไปศึกษาเอาแล้วกัน เหมือนไปนั่งลบเอา
ให้ออกมาครับด้านขวาอยู่ทางของชุมยากจ่ายออกมาดูครับหลอกเด็กเลยลูก
เอาไปใกล้ๆนะ เอาไปใกล้นะหนูนะคนสวย
แม่เฉยเลยให้ออกมาลูกนี้ยังไงจ่ายมาไม่จ่ายตามแถวสองยกออกมาลูกนี้แต่งออกมาซ้ายไม่ยิงขวาไม่ยิงตัวสกัดตัดออกมาลูกนี้ยังไงยังได้อยู่มูลกับมูสามเอาเลยเว้ยเอาละวะตอนนี้มูลกับมูสามต้องนี่เก่งนะเว้ยไม่ต้องจับกับสตอรี่แล้วชิบหายไปใจไอ้หนุ่มแขนซ้ายแขนเดียวไอ้หนุ่มแขนเดียวแล้วก็กระชาก
เออคนสวยๆถือกล้องเขาไม่ว่าอะไรหรอก จะซูมอยู่แล้ว เออแต่แต่ก็ก็ซูมตัวนี้ ตัวนี้เป็นภาพ
แล้วก็รับกินเปอร์เช่
ไม่ควรซูมเพราะว่าภาพ
ไปหนึ่งใบ
ถ้าเราเข้าไปใกล้ๆได้จะดี
โอ้รับ gift voucher มูลค่าสองร้อยบาทไทยเอาไปแลกร้านเยแรก
เออเราเราจะเช็คตัวไหนสวยๆที่จะกำลังตกเนี่ย กดไว้เลยประมาณได้สักสามสี่ภาพเนี่ยได้หมดเลยกระโดดกระโดดขาลงขาลอยเลย
ได้ครับ
นะ ผมก็ลุ้นแต่อยู่ตั้งแต่อยู่บ้านแล้วผมจะมา
โอ้พี่ทีมงานข้างบนมองไม่เห็นลูกยังเปิดไฟเลยครับ
จะรอดไหมวะลมไม่มาทางนี้ด้วยลมไม่มา
รอดรอด
หมู่เจ็ดกับหมู่สี่ครับเตะปากตะกร้อ
อ้าวไฟดับอีก ใครจะสับสเกาวะ
เชิญที่สนามเตะปากตะกร้อด้วย
ไฟดับ
ทางนู้นไม่ดับ
ครับ ถ้าไม่เตะกรรมการจะไม่ตัดสินแล้ว
น่าจะน่าจะ
รอท่านนานแล้วครับ
น่าจะเป็นเทคนิค
อ๋อโอเคเตะปากตะกร้อ
พี่กินเหล้าอยู่ไหมช่วงนี้
เออถ้าไม่ไปตอนนี้ท่านจะแข่งไม่ได้เพราะว่าไฟเราไม่ติดแล้ว
ไม่เห็น ดีแล้วเหรอพี่ ไม่ค่อยกินเหล้า
สมมติครับชายคู่ต่อไปเราจะแข่งแบบไม่เปิดไฟท่านเตะกันไปเลย
ถ้า ถ้ากินก็พยายามกินเทใส่
เอาละครับหยอกหยอกกับไพ่ออกมาด้านซ้ายลูกนี้ยังไง
พอให้เขารู้ว่าเรากิน ใช่ไหม
กินผมก็กินหนักแต่ผมก็จะแบบเดินหนีใครใครก็ชวน
เป็นประตูออกมาครับโอ้โหเก่งๆวันนี้ครับบอกว่าได้ดูลูกหลุดโทษ
ใช่ มันมันห้ามใจลำบาก
สมศักดิ์ก็สมศรี
ผมไม่กินสว่างสว่างมาเออ มัน
ผมไม่เอาแล้วกันนะผมเดินหนี
สมศักดิ์เป็น
ทีนี้มัน
อย่างเดียว
พี่ชายของสมศรีครับเจอกันแล้วก็สมศักดิ์สมศรีแน่นอน
ก็ถึงเวลามันก็ต้องเบื่อหน่ายบ้าง
มันเบื่อ
ให้ออกมาด้านขวาลูกนี้เอาละเว้ยเอาละวะถ้าได้ประตูตอนนี้ชิบหายแล้วก็นาทีบาปมาแน่นอน
บางทีเหล้าแพงๆมานี่ก็ยังไม่เคยกินนะเหล้าแพงๆมานะมัน ทำให้ เดี๋ยวต่อไปถ้าเหล้าแพงๆมาเดี๋ยวเราก็
เอาละเว้ยเอาละวะตอนนี้ให้ออกมาทางด้านขวาชุมก็ชุมได้มาแล้วก็มาเฉยลูกนี้แล้วก็ยังไงสกัดออกทางไป
เราก็เทใส่ฝามัน เมื่อวานนี่น้องมาก็นั่งเท
น้องพี่ไปพุ่มกลับยัง
โอ้ จะได้เราจะได้เออ
เฮ้ยมัน
วันนี้ครับ
มัน พันตำรวจเอกไม่ใช่เหรอ
ไม่ไกลไม่ไกล
ร้อยเอก
จบจากนี้ก็ฝากทีมงานสายหมอ
เฮ้ย มันตั้งนานแล้วนะร้อยเอกอ่ะ
มันไปไม่ได้เนี่ย
ไปหาหมอใครป่วยก็ไปหาหมอครับ
เสียดายว่ะ
เออที่วัดบ้านผมเองแหละ
ไปไม่ได้
มันมันไม่ได้จบเอ้ยมันต้องจบปริญญาตรีเว้ยร้อยอ่ะ
เออไปดูหมอก็ไปดูพี่บอยสิริชัย
จบ ปริญญาตรีก็จบ
อะไรวะ
นะครับใจเกิน
สอบ
มันนาน
ร้อย
สอบผู้พันก็สอบได้เกินตั้งสิบสิบปีแล้ว
นะครับ ไปดูได้ครับวันนี้
ทำไมไม่ได้เป็นพันทีวะ
เสียบัตรที่ตั๋วเข้าอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบบาทแต่
ตัง
โหขนาดนั้นเลยเหรอ
ถ้ามาจากผู้บรรยายบอกเสียสองร้อยเต็มขอบคุณครับ
ก็เหมือนกันนั่นแหละ
ไอ้ที่ตัวแรก
ให้ออกมาลูกนี้กระชากลากเข้ามา
เพื่อนผมอ่ะมันจบนักเรียนในร้อยตำรวจมาตอน
เออ
ตรงนี้
นี้มันพันเอกแล้ว
ยังไงอยู่ตรงกลางลูกนี้จะตรงมาแล้วก็มาลองขวาขวา
มันเป็นรองผู้กำกับ
อันนั้นถ้าในร้อยเขาต้องให้ในร้อยตำรวจก่อน
ไม่ใส่ซ้ายไม่ใส่ลูกนี้ผู้รักษาประตูมาผิดแล้วก็
เขาต้องให้พวกจปรก่อน
เฮ้ยแต่มันต้องต้องพันต้องได้พันแล้วนะป่านเนี้ยแล้ว
เอาละเว้ยเอาละวะผู้รักษาประตูออกมามึงไม่ดูเลยว่าไม่มีใครอยู่ตรงนั้น
น่าจะได้ห้าห้าสิบสามปีแล้วพันเอก
โอ
ก็ยาก้ ก็บอกว่าหนึ่ง
ทำไม
เอาละเว้ยให้ออกมาลูกนี้ตีบอลย้อนกลับมาเอาละเว้ยทางลากมาลูกนี้หลุดออกมาทางซ้ายนี่แหละไอ้หนุ่มแขนขวาข้างเดียวแขนซ้ายมันหายไปไอ้หนุ่มแขนขวาแขนขวาจ่ายเข้ามาตรงกลางไอ้หนุ่มแขนขวาลูกนี้ยังไง
คุณจะเอายศไหมถ้าคุณจะเอายศ มันมันสองอย่างได้ เอายศเอาเงิน น้องผมบอกว่าเอาสองอย่างหนึ่งนะเรื่องเรื่องมาเอาเงิน เอาเงินก็คือ
ตอนนี้อยู่ไหน
ปั๊บ
อยู่ชลบุรี
วาย
ก็เอาตังค์ไง
อ๋อ ได้ตังค์ดีกว่า
โอ้โห
ก็เอาตังค์อ่ะเดือนละเกือบแสนน่ะ
ผู้ตัดสินให้เป็นลูกฟาวล์ลูกนี้
ทำอะไรวะ
สำนวนน่ะ
ลูกนี้เป็นลูกฟาวล์ภาษาบ้านเรา
คุกวังตะเคียนมันมีคุกชลบุรีนะ
ยกเท้าสูงเข้ามา ภาษาอีสานบอกมาเท้าลูกพัก
คนมันเงินไม่เท่ากัน ใช่ไหม
เป็นสืบสวนนะ
เอาละครับให้ออกมาที่ประจำทีมเจรออยู่ได้ทันทีครับ
เข้าเวรเนี่ย ขนาด มันจ้างคนเข้าเวรนะปกติตำแหน่งมันอยู่บนแต่มึงจ้างคนแค่เงินสองพันบาทแล้วมันไม่จะเอา
อย่าบอกนะจังหวะนี้บอกว่านาทีบาปนาทีแล้วนะตอนนี้นาทีบาปยังไงจะเจอลูกนี้ลูกมาทางด้านขวาโชคจะเรียก
เพราะว่ามันทำงานอยู่ที่กรมที่ดินเนี่ยมันจะได้
เรียกเรียก
ได้ประมาณวันละห้าพันเนี่ย
เรียก เล
โอ้ดีว่ะ
ย
สิบวันก็ห้าหมื่นแล้วอ่ะ
ใช่
โห
ทำสำนวนอย่างเดียวเลย
ประตูต่อสี่แล้วผู้สินชูเวลาทดเวลาเพียงไหนครับทูมินิ
จ้า แล้วก็ ทำสำนวนแล้วก็เป็นเป็นเป็นพวกที่ไป
โห เอาละเว้ยสองนาที ต่อจากนี้ไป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 เอาละเว้ยมาดูว่าสองนาทีต่อจากนี้ไป
ไป รับจ็อบ รับจ็อบคดี ยากนุ้ยจะเป็นทีมรับจ็อบคดีเนี่ยมันต้อง
ทีมงานทางด้านของหมู่เก้าน้องจะเข้จะตีเสมอหรือว่าทางด้านของทีมงานบ้านกุงหมู่สามจะหนีออกไปอีกเอาละเว้ยเอาละวาครับมาต่อกันต่อ
ต้องเจ๋งอ่ะ ไม่งั้นนายเขาไม่เชื่อมือ ต้องคุณต้องมีทีมเนี่ย ทีมทีมเอาคุณไป
ที่มีกี่คนอ่ะ
จ่ายมาลูกนี้ชิบหายแล้วเก็บลูกนี้หลุดออกมายังไงลูกนี้อยู่ในถุงยากไอ้บอลย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับทางด้านของหมู่สามบ้านกุงตอนนี้สกอร์นำแล้วไม่รู้แต่ไม่รู้ว่าตอนนี้ใครแม่งปล่อยไดไอมาเว้ยเต็มสนามเลยเว้ย
แล้วแต่ไงแล้วแต่งาน แล้วแต่งาน อย่างไปเอานักโทษมาจากลาวเนี่ยไปรับนักโทษไอ้ ที่มี อ่า ราคา พันล้านเนี่ย
อ่า โอ้เอาไดไอมาแจกให้ผู้ชมรับชมไปเลยไดไอเต็มตัวให้ออกมาตรงกลางลูกนี้ครับตีบอลย้อนไปย้อนมาพุ่งไปพุ่งมาให้บอลมาแล้วถามไปด้วยนะออกข้างไป
เนี่ยก็ไอ้ ของ นิรามันเนี่ยเหมือนกัน นิรามันที่โดนจับไป ห้าปีเนี่ย ที่หนีไปลาวอ่ะน้องชายผมก็ไปรับ เอาไอ้ตีไปด้วยไอ้ตีก็ได้หลายบาท เอาไอ้ตีไปด้วยคุยถามไอ้ตีนี่ไอ้ตีมันรู้ดี
รู้พี่ ไม่ต้องเปลี่ยนแล้วหมดเวลา
ตีไหน
ตีอยู่น้ำแล้ว
อ๋อ
อ่าเอาไอ้น้องผมมาเอาไอ้ตีไปด้วย
ตีเป็นมาเฟียเหรอทำไมต้องเอาไอ้ตีไป
เอาไว้นั่งใกล้ๆผู้ต้องหาไงมันกลัวไง
เอาแล้วให้ออกมาด้านขวาลูกนี้ครับอยู่ด้านของผู้เล่นบ้านตูมครับมาครับหลุดออกมาด้านขวาวาง
อ๋อ
มันต้องหาคนเนี่ย
ข้ามมาลูกนี้ยังไงอยู่ด้านของทีมงานบ้านตูมครับหมู่แล้วก็หมู่สาม
ต้องขู่ไว้นะไอ้นี่เป็นนักมวย ชกทีเดียวร่วงอย่าคิดหนี
ตอนนี้ลมพัดลมเพลมพัดลมเพมาแล้วเว้ยลมพัดลมเพ
ไอ้ตีอะนะ
เฮ้ยเขาขู่ไว้เอาไว้ขู่ผู้ต้องหา
มาแล้วเว้ยขอขอคนที่ว่าคิดว่าบริสุทธิ์ปักตะไคร้เลยเว้ย
เห็นไหมเขาถึงจ้างนักมวยไปเวลาจะไปรับผู้ต้องหา
เอาละเว้ยเอาละวะถ้าคิดว่าบริสุทธิ์แล้วปักตะไคร้ไปเลยแต่ถ้าปักแล้วแม่งทะเลท่วมนะมึงเอ้ย
ว่า มัน จะมีการปล้นผู้ต้องหาไง
เอาละเว้ยเอาละวะตีบอลย้อนกลับมาทางด้านขวาอาจารย์ผิดแล้วหนังเข้าเว้ย
อ่า ถ้ามีการปล้นผู้ต้องหา คุณยังไงอ่ะ
ผู้ที่รับบอลไปขออนุญาตเปลี่ยนตัวครับหมู่สามมาคุมเอาผู้เล่นหมายเลขศูนย์ออกสิบเจ็ดเข้าครับผู้รักษาประตู
คุณก็ต้องมีความผิดใช่ไหม การปล้นมันก็ต้องสมเหตุสมผลน่ะ
เออ
ไม่งั้นเราก็ต้องบาดเจ็บใช่ไหมหรือไม่งั้นพวกเราก็ต้องตายเพื่อนเราตายเนี่ย
เออ ไม่เป็นไร ถึงมือพี่จะต่อยไปตรงหลังกูสิพี่เดินมาทำไม
มันยากอยู่นะ เอางานพวกนี้มันก็ เล่นไปทุกคนอ่ะ
ไม่เป็นไรพี่ขอบคุณครับ
เนี่ยบอลมันก็สองข้างอ่ะ คุณอยู่กลางไม่ได้
เหลือเวลาอีกสิบห้านาทีครับ
อยู่กลางคุณก็อยู่ป้อม
ยังหกจะห้าโมงครึ่งไม่ได้เกี่ยวกับสนาม
อยู่ป้อมน้องสังเนี่ย เออ พอได้กินไป
รอสักครู่ผู้รักษาประตูเปลี่ยนจากใส่ถุงมือ
วันวัน พี่บุญญาติ
เอา
อะไรวะหมวดหมวดจาทูล
อ่า
คนนี้ต้องทำอาชีพเสริม
เออ
พี่บุญญาติก็
ถ้าประสบการณ์บอกเลย
เลี้ยงวัว
อ่า
อาชีพเสริม
ว่ายับ
พี่บุญญาติช่วงหนึ่งช่วงหนึ่งแกจับชิบหายเลย มอไซค์นี่ไล่จับตีชิบหายเลยพี่บุญญาติ
คือ เขามีออเดอร์ไงนายเขาสั่งออเดอร์
ยกออกมาลูกนี้ก็มองมาเป็นทีมหมู่สามให้ออกมาแตะหน้า
สั่งสั่งว่าต้องให้กี่คดีกี่คดีให้ได้
เขาสั่งเป็นคนเลย
แล้วเก็บบอลได้กระชากลากมา
เอาเหรอ
เออ
เอาเลยเว้ยเอาละวาตอนนี้หลุดมาเลยเว้ยหมู่สามแล้วก็ใส่ซ้ายลูกนี้
เขาบีบเป็นคนเลยถ้ามึงทำไม่ได้มึงจ้างเพื่อนมึง เออหายคืนหาย
โอ้ใครเห็นก็ว่าเข้า
เขาเรียกว่าเออใช่ว่ะออเดอร์
โอ้โห
คือ คุณจะไปคิดอะไรล่ะเจ้าเจ้านายพวกระดับ
เอาละครับให้ออกมาลูกนี้จับบอลลั่นอีกทีหนึ่งตรงกลางลูกนี้ติดทางด้านของทีมงานเอาละเว้ยบ้าน
มงกุฎครอบเขาทำงานในห้องแอร์ใช่ไหม เขาต้องการจำนวนเท่านี้ถ้าถ้าถ้าพื้นที่
มีหมู่สามแทงบอลออกมาทางด้านซ้ายกับทางด้านของชุมแล้วก็ชุมชุมชุมยัก
ทำไม่ได้ ถ้าพื้นที่เลี้ยงให้
เอาละเว้ยชุมยาครับลูกนี้ให้ออกมาตรงกลางเจอเอาละเว้ยโต้เข้ามาเหมือนกันไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มแขนขวาข้างเดียวแล้วลูกนี้ว้า
เดี๋ยวผมจะสั่ง ชุดอื่นลงมาหงายไหม เป็นสารวัตรหนุ่มคุณก็หงาย เพราะฉะนั้น
ผลงานไม่มีมึงก็โดนย้ายอ่ะ
โอ้โห
เออ
ซ้าย
มันก็หงาย
แทง
ไม่ใช่ว่าคุณจะไป กินคือชัวได้แล้วก็ต้องทิศทางก็ต้องเร็วแรงผมไม่เคยเป็นทหารมาผมเข้าใจดีว่าเวลาการเปลี่ยน
โอ้โหเอาละครับลูกนี้ เป็นลูกฟรีคิกเออ ไม่ต้องห่วงครับ
การเปลี่ยนนาทีเนี่ย ทิศทางเราก็ต้องนิ่งเฉย
ไม่ต้องห่วงครับไม่ต้องห่วงเต็มที่ใครว่างก็ยืนเกาะเต็นท์ไว้ก่อน
ทำตามคำสั่งคำสั่งชัดเจน คำสั่งไม่ชัดเจน
ตอนนี้ผมไม่ว่างผมถือไม้อยู่ใครว่างเกาะเต็นท์โหนเต็นท์ไว้ก่อน
ไปไม่เป็น บางทีคำสั่งชัดเจนอยู่
เอาละครับมาดูลูกฟรีคิกครับจังหวะนี้นะจะบอกว่าเป็นเพสุดสุดท้ายเลยเว้ยท้ายก็ท้ายสุดแล้วก็ท้ายท้ายสุดแล้วตอนนี้เอาละครับแล้วลูกนี้เข้าไปบอกว่านาทีบาปซ้อนนาทีบาปแน่นอน
แต่นาย หลับตาสั่งได้ตำรวจนายไม่พอใจ เราก็ต้องไม่ทำ ปล่อย ก็ทำตาม
เอาเข้าไปลูกนี้วิ่งเข้าไปแล้วใส่ขวาเลือก
คนมีความผิดมันก็จะเป็นนายกกำนันทั้งนั้น
เอาละเว้ยกันใจลูกคอนเนอร์ทางด้านของผู้เล่นหมู่เก้าครับบ้าน
ใช่ไหม
น้องจะเข้
ถ้าถามว่าใครเป็นคนเล่น ถ้าคนเล่นมาแรงก็ต้องทำใช่ไหม
เอาละครับจะทุ่มเข้ามาลูกนี้ครับยังไงยังอยู่ทางด้านขวาลูกนี้หักยังหลุดออกมาอีกทีหนึ่งดึงขึ้นบางใสกระชากลากมาโอ้โหลูกนี้แล้วก็บุญสิงห์ลำคาญเป่านกหวีดหมดเว
แล้วถึงไหมคนเล่นนี่ถึงไหมคนเล่นนี่ระดับไหนอยู่พรรคไหน
ลา
นัก
โอ
นะ
การเมืองนี่ตัวฆ่าเลยนะ
้ส่งผลให้ครับเบอร์ที่
ใช่ตัวแค่เลยแหละ
มันสั่งฆ่าอย่างเดียว
สามของบ้านตุงเข้าไปยืนรอชิงชนะเลิศเป็นทีมแรก
เป็นเครื่องมือ เวลา ไอ้ยาบ้าเนี่ยจะเล่นกันมันก็ใช้ตำรวจ
เป็นทางด้านของหมู่เก้าครับรอชิงชนะเลิศครับ
ใช่ไหม อ่านี่เล่นมึงละมึงของเมาแล้วที่นะกูแจ้ง
นักกีฬาฟังเพลงค่าทหารก่อนไอ้น้องน้องค่าทหารก่อนทุกค่าทหารน้ำน้ำโอเคเยี่ยมเลย
มึงจะซัดกันเลย
สวัสดีท่านผู้ชมครับ
ต้องเอาลูกน้องกูไปเป็นสาย
ผมไม่ขออะไรมากครับขอเสียงปรบมือกับผู้นี้เลยครับผม
ตำรวจนี่ยังไงก็ นักการเมืองจะเล่นกันก็เอาตำรวจมาเป็นเครื่องมือ
เอาคู่ต่อไปเรียนเชิญเลยครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเสียเวลาของท่านผู้ตัดสินและท่านผู้ชม หรือว่าจะเป็นเสียเวลาของท่านเอง
อบตก็
นะครับและจะเสียเวลาของท่านผู้บรรยายด้วยผู้บรรยายจะไปเต้ยหน้าเวที
ลงด้วย
ไม่รู้อ่ะเขาไม่สั่งไว้งงเหมือนกัน
ทั้งสองทีมนะครับให้เตรียมบัตรประชาชนมาด้วยครับ หมู่หกบ้านนาใต้กับหมู่สิบบ้านโนนแดงบัตรประชาชนเตรียมมาด้วยครับ ทั้งสองทีมเลย บัตรประชาชนมาเลยครับบัตรประชาชนมาเลยหรือทีในโทรศัพท์ก็ได้
อ่าเวลาเสนอนะปีหน้านะเอาไฟให้เยอะๆกว่านี้ไฟแสงพอถ่ายรูปได้ ถ่ายรูป
ผมแจ้งผู้นำไปแล้วนะครับ
นำเสนอเขาบอกเขาบอกทำไม่ทำเป็น
ว่ารอบรองชนะเลิศเดี๋ยวเราจะได้
บอกว่าท่านผู้ชมเขาฝากมา ผมไม่ได้เสนอเองหรอก แสงไม่พอ
ไม่ได้กูพูดไม่ได้
แล้ว
ประหลัดพูดไม่ได้
ต้องไป
ใช่ใช่
เดี๋ยวผมเจอผมคุยเลย
หมดเลยพี่
ไม่ได้เจอกัน ลูกน้องก็มันพูดไม่ได้หรอก
ต้องทำตามเขาอย่างเดียว
อ่าใช่เขาจะรู้กันไปเอง
เขาสั่งเขาสั่งอะไรมาก็ต้องทำตามเขา
เดี๋ยวผมผมส่ง ทางเว็บไซต์ก็ได้เห็นเว็บไซต์อยู่มีช่องช่องเขาลงอยู่อ่านหรือเปล่าไม่รู้ไม่อ่านหรือมั้ง ผมไม่อ่านเนาะ
ผมไม่ได้ดูของพี่เลยช่วงนี้
เออมันมันมีช่องเว็บไซต์ของอบตไง
อ๋อ
เขาอ่านว่าได้
อ่านนะอ่านอ่านมีคนอ่านอยู่
ถ้าลงเราก็ต้องลงช่องนั้น เพราะว่าเขาก็ให้ลงชื่อจริงนามสกุลจริงเบอร์โทรจริงไง จะหลอกเขาไม่ได้หรอก ใช่ไหมถ้าผมจะไปถ่ายเองผมก็ไม่มีเวลานอกใช่ไหม
ใช่
ผมมีกล้องอะไรต่างๆไปที่ไหนผมเอาไปเลยโทรศัพท์แต่สามตัวสี่ตัว ขาด้วยแกนด้วย ใครมาส่องของผมผมแจกก็พูด ร้อยเอ็ดนี้ก็รู้นะ
มันอยู่
อยู่ในเมือง ถ้าเขาให้พันตรีวังตะเคียนจะมาไหมล่ะ ฮะ
อย่ามาเลย
ถ้าคุณคุณจะมาไหม
เอาตังค์ดีกว่า
เออนั่นแหละคือสาเหตุไง เออ พันโทก็ไปอยู่นู่นเกาะงาน พันเอกก็ลงเกาะไปเลย เกาะกูด
อยู่เกาะกูดก็ดีเลย
ก็ดีสำหรับคนสมัครใจไปไง เพราะว่ามันไม่มีงานทำไง
เออแต่ไม่มีงานทำ
ที่ ที่ที่ยังนะครับ
ไม่มีแต่รัก
ที่
ถ้าจับก็ทำคดีไม่ทันไง
ขอขอขอ
มันส่งสำนวนไม่ได้ มันเคยลงเกาะกูด โตตายไอ้สอไอ้สจโตตายน้องผมโดนเด้งหมดเลย ผมก็ได้ไปเที่ยวเกาหลีหลายวัน
สจโต
อ่า
อ๋อโหสมัยผมมันอยู่ใหม่ๆเลยนะ
อ่า
หัวโตอ่ะ
อ่า โต น้องผมเข้าเวรอยู่ อ่าสารกลางจังหวัดปราจีนบุรีก็เด้งกัน เด้งหมดเลยบ้านผมหลายคนบ้านผมสามคนเด้งหมดเลย ลงลงเกาะช้างสองคนลงเกาะกูดคนหนึ่งลงภาคใต้อีกคนหนึ่ง
นั่งรถทั้งวัน ก็ก็ไปโดนยิงอยู่หน้านี้หน้าอบจ
อ่าก็นั่นแหละ
คนยิงก็หนีคดีมันยี่สิบปีแล้วคนยิงมันจันทคาม
คนยิงมันจะรู้กันแหละเพราะว่ามันก็ ไปอยู่ประเทศลาวเขมรเนี่ย
เออไปอยู่เขมรสักพักนึงมั้งแล้วเขาก็กลับมา
ที่ที่มันก็ ตำรวจที่มันถูกไล่ออกก็ไปเป็นมือปืน ตำรวจที่มันถูกไล่ออกทหารที่ถูกไล่ออกมันก็ไปเป็นมือปืนหมด เพราะว่าพวกนี้นักการเมืองจ่ายเงินเดือนแพง เข้าไปได้เท่าไหร่กูให้เท่านั้นแหละ
ก็ เออ อะไรนะที่โดนอะไรนะ เออสจอะไรนะที่โดนไปโดนอยู่บ้านสสสุนทร
เราโต้
เออสจโต้งอ่ะทีมของสจโต้งไม่มีแต่ตำรวจตำรวจทั้งนั้นเลยอ่ะ
จะตำรวจทางนั้น ก็ไอ้พูดที่อ้างอยู่ไอ้สจต้งนั่นร้อยเอกผมถามน้องผมแล้วไอ้ใครว่าที่มันพูดว่า ผมพี่พี่พี่จะช่วยน้องไหมพี่ช่วยน้องไหมถามจังเลย
เอออ๋อเหรอ
นั่นแหละ นั่นน่ะร้อยเอก
โอ้โหแล้วแม่งโคตรอันนี้เลยว่ะมัน
ผมถามน้องผมว่าเอ๊ะใครไว้ที่มันพูดพูดจังเลยเหมือนกันเลยว่าพี่จะช่วยน้องไหมพี่จะช่วยน้องไหม ผมมาเนี่ยผมอยากทราบแค่นี้แหละ มันเน้นอยู่คำเดียวนี่แหละ จะช่วยน้องไหม
อ๋อนั่นร้อยเอกคนพูด
ใช่แต่มันโดนไล่ออกแล้วอ่ะ
ฮะ
มันโดนไล่ออกมันก็หากินนักการเมือง ยศลงกับร้อยเอก
ส่วนมากไม่เป็นผู้คุมไปเป็นคนอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ
เป็น
สตาฟเหรอสตาฟเหรอแบบ <laughs> คุ้มกันนักการเมือง
พวกนี้ก็ไปเป็นกาดไปเป็นรปภ
เออกาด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 นะ
ไปเป็นรปภได้ส่วนมากก็ไปเป็นรปภเลยเยอะ เพราะว่ารปภเขา
น้าผมน้าผมก็เป็นตำรวจนเขาเรียกว่าตำรวจอะไรนั้นนปภอ่ะพี่
อ่าอ่า
แล้ว ไอ